สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนี่จ๊ะ วันนี้พี่แดงมาที่สวนเนาะ วันนี้พี่แดงก็มาปลูกผักเนาะ ปลูกผักสลัดเนาะ ผักสลัดที่ปลูก วันนี้พี่แดงจะมาเก็บดอกฟันสิงโตอีกแล้วนะ จะมาเก็บดอกฟันสิงโตไปชุบแป้งทอดนะ พี่แดงยังไม่เคยทำกินเลยเนาะ พี่แดงก็เลยว่า จะลองเก็บไปชุบแป้งทอดกินดูนะ ให้ชมสวนพี่แดงนะ สวนพี่แดงก็จะประมาณนี้เนาะช่วงนี้ ก็มีหอมกระเทียมนะ ผักสลัดถั่วลันเตา ถั่วปากอ้า ประมาณนี้เนาะ ทุกอย่างกำลังงอกงามเนาะกำลังเจริญเติบโตเนาะ อันนี้เป็นถั่วลันเตาเนาะ พี่แดงก็จะมาสวนเกือบทุกวันนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีความสุขที่มาสวน พี่แดงก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งๆกับสวนเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ก็อย่าเพิ่งลืมกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้พี่แดงก็จะไปเก็บดอกฟันสิงโตเนาะไปชุบแป้งทอดกินดูเนาะ เราไปเก็บกันเลยเนาะ ไปเลย พี่แดงก็ไม่ไปไกลนะเพื่อนๆ พี่แดงก็เก็บในสวนพี่แดงเนาะ สวนพี่แดงอยู่บนเขาเนาะ เพราะว่า อยู่บนเขาก็จะอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวเหงาๆ อยู่บนเขา เพราะว่าแถวนี้มันมีแต่ดงนะ ดงดอกฟันสิงโตช่วงนี้มันออกดอกเยอะเนาะ ก็เลยจะมาหาทำเมนูกันเนาะ มาทำเมนูจากดอกฟันสิงโตนะ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มเนาะช่วงนี้แบบว่า คือแบบว่า โอ้ยมันดอกเยอะมากนะเพื่อนๆ เห็นไหมมันบานสะพรั่งเต็มทุ่งเลย ก็เลยจะมาใช้ประโยชน์นะคะดอกฟันสิงโตให้คุ้มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ร่วงโรยแล้วเนาะ เนี่ยเราก็มาเก็บเนาะ ไม่เก็บไกลหรอกเก็บแถวแถวสวนพี่แดงนี่แหละเพื่อนๆ ได้ขี่ม้าแน่นอน เนี่ยผักนี้ก็กินได้นะเพื่อนๆจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วไม่รู้มันชื่ออะไรนะ มันจะมีกลิ่นอ่ะ กลิ่นหน่อยๆอ่ะ กลิ่น แต่พี่แดงไม่ชอบนะ เคยเก็บไปกินแล้วแต่ไม่ชอบ เรามาเก็บฟันสิงโตของเราดีกว่า ผักลืมผัวก็งามมากมายนะเพื่อนๆแถวนี้เยอะมาก เดี๋ยวนี้ผักปลาขึ้นเพียบเลยนะอันนี้นี่ผักลืมผัว กินแล้วลืมผัว <laughs> เก็บกันต่อเพื่อนๆ ต้นตำแยก็งามงามนะเพื่อนๆ เวลาเก็บก็ต้องระวังเนี่ยต้นตำแยเพียบเลย แต่ไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งนะ ไม่เห็นขึ้นเลยเพื่อนๆ ต้องระวังใบตำแยนะเพื่อนๆ <laughs> ตำแยเยอะมาก เนี่ยแถวนี้ตำแยเพียบเลย ตำแยก็กินได้นะทุกคน ตำแยนี่เขาเอาไปชงชากินนะพวกฝรั่ง พี่แดงจะไม่เก็บเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้เป็นผักนะเพื่อนๆเป็นผักป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันอันนี้เขาเรียกตีนตุ๊กแกเนาะ เนี่ยตีนตุ๊กแก พี่แดงยังไม่เคยกินเลยนะ เดี๋ยวเอาไปชุบแป้งทอดดู <laughs> เดี๋ยวเอาชุบแป้งแบบมันเยอะมากช่วงเนี้ยไม่รู้จะเก็บผักอะไรดีเนาะ แบบผักป่าขึ้นเยอะมากนะ อันนี้ใบเนาะอันนี้ใบฟันสิงโตเดี๋ยว ก็จะเก็บไปชุบแป้งทอดดูนะ รสชาติมันจะแตกต่างจากดอกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ ไม่เก็บไม่เยอะหรอกประมาณนี้แหละเพื่อนๆ แต่ว่าเอ้ย ช่วงนี้เขียวขจีไปหมดเลย ไอ้ผักลืมผัวก็เยอะแยะไปหมดเลย แต่พี่แดงยังไม่เคยลองกินนะ ผักลืมผัว เดี๋ยววันหลังต้องจัดนะ เดี๋ยวเราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะ เนี่ยได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปชุบแป้งทอดกันเนาะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยเนาะ ชุบแป้งทอด ช่วงนี้เขียวขจีไปหมดเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ก็เป็นดอกฟันสิงโตที่พี่แดงเก็บมาเนาะเก็บใบมานิดนึงเนาะ แล้วก็เก็บไอ้ ผัก ไอ้ตีนตุ๊กแกมาเนาะเดี๋ยวพี่แดงจะล้างน้ำสัก3น้ำเนาะ เปิดน้ำล้างสัก3น้ำเนาะจะทำความสะอาดเอาพวก แมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะออก ก็จะล้างน้ำแบบนี้เนาะสัก3น้ำนะทุกคน เราล้างครบ3น้ำแล้ว เราก็สะเด็ดนะ สะเด็ดน้ำ เอาดอกฟันสิงโตของเราสะเด็ดน้ำเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งเลยเนาะ พี่แดงก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะ กะเอานะเพื่อนๆกะเอา แล้วก็ผสมกับแป้ง สาลีนะอเนกประสงค์เนาะ สักเล็กน้อยเนาะ ประมาณนี้ พี่แดงก็จะใส่เกลือไปสักเล็กน้อยเพื่อนๆ พริกไทยนะ ใส่พริกไทยลงไป คลุกๆสักเล็กน้อย ใส่รสดี ใส่ซอสปรุงรสไป ฝาเขียวเพื่อนๆ หมดพอดี <laughs> สักเล็กน้อยเนาะ หลังจากนั้นพี่แดงก็จะใส่น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ น้ำเย็นเจี๊ยบนะ ความหนึบของแป้งแล้วแต่เพื่อนๆนะ จะเอาหนึบประมาณไหนเนาะ เราก็กะกะเอาเนาะใส่ค่อยๆใส่น้ำนะอย่าใส่ทีเดียวเยอะเนาะเดี๋ยวมันเหลวไปเนาะพี่แดงก็กะประมาณนี้เราก็มาชิมรสนะ ชิมรสชาติรสชาติพอดีเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งทอดกันเนาะ เราก็เอาผัก ของเราเนาะมาคลุกเนาะ ฟันสิงโตของเรามาคลุกเคล้านะ ให้เข้ากันกับแป้งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาชุบแป้งแล้วเราก็จะมาทอดกันเนาะ เราก็มาเทสกระทะแล้วเนาะมันก็ ร้อนแล้ว ร้อนใช้ได้แล้วเพื่อนๆ เราก็มาทอดเลย ทอดไฟแรงสักพักแล้วค่อยลดไฟนะเพื่อนๆค่อยลดเป็นไฟกลางเนาะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกรอบนะ ดูแล้วกรอบดีเนาะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาตักนะเพื่อนๆสะเด็ดนะเดี๋ยว เพิ่มไฟนะให้มันไล่น้ำมันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะมาตักสะเด็ดน้ำมันนะทุกคน ประมาณนี้ กรอบมากเพื่อน ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงกรอบไหม เดี๋ยวเราจะไปใส่จานเสิร์ฟเลยเนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบฟันสิงโตดอกฟันสิงโตชุบแป้งทอดนะกรอบๆอร่อยๆกินจิ้มกับน้ำจิ้มไก่นะเพื่อนๆเข้ากันดีครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าใครอยากทำกินก็คนที่อยู่ในต่างประเทศนะในยุโรปนะอเมริกาเนี้ย ไปเก็บมาทอดกินได้นะเพื่อนๆแซ่บเวอร์จ้า เป็นอีกเมนูหนึ่งจากธรรมชาตินะจากดอกฟันสิงโตเนาะวันนี้ก็ขอตัวไปชิมไปกินนะคะไม่ชิมไปกินก่อนนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายนะจ้าสวัสดีจ้า